สิได้อยู่นะคะสิได้ทุนขึ้นอยู่ดอก <laughs> หวังว่านะคะเนี่ยดูน้ำนะคะเพื่อนๆน้ำก็ยังเต็มที่ป่าข้าวโพดอยู่เลยนะคะ ไปกับสายน้ำและแสงแดดนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพกไปกับสายน้ำและแสงแดดนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพกสิได้อยู่นะคะสิได้ทุนขึ้นอยู่ดอก <laughs> หวังว่านะคะเนี่ยดูน้ำนะคะเพื่อนๆน้ำก็ยังเต็มที่ป่าข้าวโพดอยู่เลยนะคะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายเนตรพามาชมป่าข้าวโพดนะคะ หลังน้ำลดจะเป็นยังไงนะคะ แต่น้ำก็ยังอีกนะคะ ดูน้ำนะคะ ดูน้ำนะคะ นี่ฝักข้าวโพดนะคะ มาแกะดูว่าเยอะอยู่นะคะ น้ำอยู่ในป่าข้าวโพดก็ยังเยอะอยู่นะคะ แต่ก็ยังดีที่ลดลงมาเยอะเลยชาวไร่ชาวนาก็จะเป็นสิละนี่ค่ะเป็นอย่างไรคะพอใดบ่นอนะคะก็หวังว่านะคะ ถ้าฝนไม่มาอีกนะคะก็แล้วนะก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเรายังกินไม่ได้นะเสียแน่นอนไม่ได้เลยนะคะ แต่นี้ก็ยังดีนะคะ ที่สิได้อยู่นะคะสิได้ทุนขึ้นอยู่ดอก <laughs> หวังว่านะคะเนี่ยดูน้ำนะคะเพื่อนๆน้ำก็ยังเต็มที่ป่าข้าวโพดอยู่เลยนะคะ ไม่เหลือสักต้นเดียวเลยนะคะ ทีนี้ไม่ไม่ได้กินพริกแล้วนะคะ เพื่อนๆที่งามๆดกๆหายหมดเลยนะคะสาบสูญไปแล้วนะคะ แล้วนะคะ เมื่อก่อนสูงนะคะ ที่ยายเนตรเอาให้ชมค่ะ นี่ก็ลดลงครึ่งเดียวนะคะ ครึ่งอีกครึ่งหนึ่งบุญก็ยังดีอยู่นะคะ ฝักนี้ก็ยังดีอยู่กันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวนยายเนตรก็จะมีอยู่สองที่นะคะ เมื่อกี้เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ นี่กำลังเดินมาก็จะเป็นอีกหนึ่งที่ ข้างในจะเป็นยังไงนะคะ พอได้ไหมเนาะนะคะ นี่แหละพี่ๆน้องๆนะคะลายพอน้ำแล้วนะคะ ไม่เอาแล้วนะคะ พอแล้ว เมื่อก่อนเรียกหาฝนนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วนะคะ มาเกินนะคะ มาเกินนะคะ แก่โดยอัตโนมัติเลยนะคะ นี่ก็ดีอยู่นะคะ หัวนี้ก็ดีอยู่ ฝักนี้นะคะ ทุกวันเลยนะคะ ครึ่งวันก็ตกนะคะ ไม่ตกเช้าก็ดีนะคะเดี๋ยวยายเนตรพาชมที่นี่ก็จะเป็นต่ำกว่าที่สวนเมื่อกี้อีกนะคะวันนี้น้ำจะเยอะกว่าสวนเมื่อกี้ลายพอน้ำแล้วนะคะ ไม่เอาแล้วนะคะ พอแล้ว เมื่อก่อนเรียกหาฝนนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วนะคะ มาเกินนะคะ มาเกินนะคะหาเช่าไรเช่าหน้าก็จะเป็นสิละนี่ค่ะเป็นอย่างไรคะพอใดบ่นอนะคะ ก็หวังว่านะคะ ถ้าฝนไม่มาอีกนะคะ ข้างในจะเป็นยังไงนะคะ พอได้ ไหมเนาะ นะคะ นี่แหละพี่ๆน้องๆแล้วนะคะ เมื่อก่อน สูงนะคะ ที่ยายเนตรเอาให้ชมค่ะ นี่ก็ลดลง ครึ่งเดียวนะคะ ครึ่งอีกครึ่งหนึ่งทุกวันเลยนะคะ ครึ่งวันก็ตกนะคะ ไม่ตกเช้าก็เยอะอยู่นะคะ น้ำอยู่ในป่าข้าวโพดก็ยังเยอะอยู่ นะคะ แต่ก็ยังดีที่ลดลง มา เยอะ แล้วไปกับสายน้ำและแสงแดดนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจ นะคะพบ สวนยายเนตรก็จะมีอยู่สองที่นะคะ เมื่อกี้เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ นี่กำลังเดินมาก็จะเป็นอีกหนึ่งที่ไม่เหลือสักต้นเดียวเลยนะคะ ทีนี้ไม่ไม่ได้กินพริกแล้วนะคะ เพื่อนๆที่งามๆดกๆหายหมดเลยนะคะ สาบสูญไปแล้วนะคะ แก่โดยอัตโนมัติเลยนะคะ นี่ก็ดีอยู่นะคะ หัวนี้ก็ดีอยู่ ฝักนี้นะคะ นะคะ ถ้า ถ้าสมมติว่า มันฝักข้าวโพดนะคะ ที่ ที่เกินที่เราจะต้มกินแก่โดยอัตโนมัติเลยนะคะ นี่ก็ดีอยู่นะคะ หัวนี้ก็ดีอยู่ ฝักนี้นะคะ อีกนะคะ ดูน้ำนะคะ ดูน้ำนะคะ นี่ฝักข้าวโพดนะคะ มาแกะดูว่าแล้วนะคะ เมื่อก่อน สูงนะคะ ที่ยายเนตรเอาให้ชมค่ะ นี่ก็ลดลง ครึ่งเดียวนะคะ ครึ่งอีกครึ่งหนึ่งเยอะอยู่นะคะ น้ำอยู่ในป่าข้าวโพดก็ยังเยอะอยู่ นะคะ แต่ก็ยังดีที่ลดลง มา เยอะ แรงเยอะอยู่นะคะ น้ำอยู่ในป่าข้าวโพดก็ยังเยอะอยู่ นะคะ แต่ก็ยังดีที่ลดลงมา เยอะ แรงลายพอน้ำแล้วนะคะ ไม่เอาแล้วนะคะ พอแล้ว เมื่อก่อนเรียกหาฝนนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วนะคะ มาเกินนะคะ มาเกินนะคะ การคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปกับสายน้ำและแสงแดดนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจ นะคะพกรถแค่นิดเดียวเองนะคะ น้ำก็เยอะอยู่นะคะ ดูฝักนี้นะคะ จะเป็นยังไงข้างในนะคะ ถ้าสมบูรณ์ ปานกลางแล้วนะคะ น้ำขึ้นมาก็เลย แก่ก่อนเวลาอันสมควรนะคะ <laughs> ยังไม่ถึงเวลาแก่เลยก็ตกเย็น ตกทุกวันนะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่มีฝนนะคะ ก็เรียกเอาจากเชียงรายได้เด้อนะคะ สิได้อยู่นะคะ จะได้ทุนขึ้นอยู่หรอก <laughs> หวังว่านะคะเนี่ยดูน้ำนะคะเพื่อนๆน้ำก็ยังเต็มที่ป่าข้าวโพดอยู่เลยนะคะ สวนยายเนตรก็จะมีอยู่สองที่นะคะ เมื่อกี้เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ นี่กำลังเดินมาก็จะเป็นอีกหนึ่งที่แล้วนะคะ เมื่อก่อนสูงนะคะ ที่ยายเนตรเอาให้ชมค่ะ นี่ก็ลดลงครึ่งเดียวนะคะ ครึ่งอีกครึ่งหนึ่งสิได้อยู่นะคะสิได้ทุนขึ้นอยู่ดอก <laughs> หวังว่านะคะเนี่ยดูน้ำนะคะเพื่อนๆน้ำก็ยังเต็มที่ป่าข้าวโพดอยู่เลยนะคะ การคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายเนตรพามาชมป่าข้าวโพดนะคะ หลังน้ำลดจะเป็นยังไงนะคะ แต่น้ำก็ยังแล้วนะคะ เมื่อก่อนสูงนะคะ ที่ยายเนตรเอาให้ชมค่ะ นี่ก็ลดลงครึ่งเดียวนะคะ ครึ่งอีกครึ่งหนึ่งที่ปานกลางแล้วนะคะ น้ำขึ้นมาก็เลย แก่ก่อนเวลาอันสมควรนะคะ <laughs> ยังไม่ถึงเวลาแก่เลยก็ก็ยังดีอยู่นะคะ ฝักนี้ก็ยังดีอยู่ที่ปานกลางแล้วนะคะ น้ำขึ้นมาก็เลย แก่ก่อนเวลาอันสมควรนะคะ <laughs> ยังไม่ถึงเวลาแก่เลยก็ดีนะคะยายเนตรพาชมที่นี่ก็จะเป็นต่ำกว่าที่สวนเมื่อกี้อีกนะคะ วันนี้น้ำจะเยอะกว่าสวนเมื่อกี้ตกเย็นตกทุกวันนะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่มีฝนนะคะ ก็เรียกเอาจากเชียงรายได้เด้อนะคะคุณก็ยังดีอยู่นะคะ ฝักนี้ก็ยังดีอยู่ตกเย็นตกทุกวันนะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่มีฝนนะคะ ก็เรียกเอาจากเชียงรายได้เด้อนะคะแล้วนะคะ เมื่อก่อนสูงนะคะ ที่ยายเนตรเอาให้ชมค่ะ นี่ก็ลดลงครึ่งเดียวนะคะ ครึ่งอีกครึ่งหนึ่งแก่โดยอัตโนมัติเลยนะคะ นี่ก็ดีอยู่นะคะหัวนี้ก็ดีอยู่ฝักนี้นะคะ ไม่เหลือสักต้นเดียวเลยนะคะ ทีนี้ไม่ไม่ได้กินพริกแล้วนะคะ เพื่อนๆที่งามๆดกๆหายหมดเลยนะคะสาบสูญไปแล้วนะคะนะคะ ถ้า ถ้าสมมติว่ามันฝักข้าวโพดนะคะ ที่ที่เกินที่เราจะต้มกินเยอะอยู่นะคะ น้ำอยู่ในป่าข้าวโพดก็ยังเยอะอยู่นะคะ แต่ก็ยังดีที่ลดลงมาเยอะแล้วนะคะ เมื่อก่อนสูงนะคะ ที่ยายเนตรเอาให้ชมค่ะ นี่ก็ลดลงครึ่งเดียวนะคะ ครึ่งอีกครึ่งหนึ่ง สวนยายเนตรก็จะมีอยู่สองที่นะคะ เมื่อกี้เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ นี่กำลังเดินมาก็จะเป็นอีกหนึ่งที่ลายพอน้ำแล้วนะคะ ไม่เอาแล้วนะคะ พอแล้ว เมื่อก่อนเรียกหาฝนนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่เอาแล้วนะคะ มาเกินนะคะ มาเกินนะคะนะคะ ถ้า ถ้าสมมติว่า มันฝักข้าวโพดนะคะ ที่ ที่เกินที่เราจะต้มกินแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเรายัง กินไม่ได้นะเสียแน่นอนไม่ได้เลยนะคะ แต่นี้ก็ยังดีนะคะ ที่ สวนยายเนตรก็จะมีอยู่สองที่นะคะ เมื่อกี้เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ นี่กำลังเดินมาก็จะเป็นอีกหนึ่งที่นะคะ